เล่นจนขนเขินตรงจมูกอะหลุดหมดแล้วอะ เออ เล่นจนขนจมูกหลุดหลุดหลุดลุ่ยหมด แล้วไม่ถูกไม่ถูกกับไอ้ หนุ่มถ้วยนะไม่ถูกกันจริงๆจังๆเลยคือคือไอ้หนุ่มเนี่ยดูดูหน่อยดูหน่อย นี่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  นี่นี่นี่ เดี๋ยวสักพักนึงจะทะเลาะกันนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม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 พูดผิดที่ไหนอะ คือมันเล่นแรงไงคะมันเล่นแรงไงเออ มันเล่นกับเขาแรงไง เขาก็ไม่เล่นกับมัน <laughs> เข้าใกล้วันกับวันขู่ฟอฟอเนี่ยตามขึ้นไปอีกแล้วตามม่อนขึ้นไปอีกแล้วเนี่ย ดูมัน ม่อนมันก็หนีนะเรารำคาญไงเล่นกับมันแรงๆอ่ะ เออเล่นก็เล่นเบาๆหน่อยเล่นแรงๆ อืมอืม อืม อืม อ่ะเอาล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 ะ อ่ะเห็นไหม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  ม่อนหนีมั่งล่างตามมาอีกแล้ว ตามมาอ่ะอ่ะเอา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  เอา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  ไอ้มอนมันโมโห วันนอนอยู่ในกล่อง โอ้ วันนอนอยู่ในกล่อง มันอยู่ในกล่องมันไม่สนใจ แอมอนฮะมันเล่นแรงใช่ไหมลูกหายขนมถ้วยอ่ะ เออ เล่นกับคนอื่นเขาแรงเนี่ย มีใครเขาอยากเล่นด้วย อ่ะอ่ะเอาเอา เอา เอา ยายออมนั่งเก็บทรายอยู่ค่ะเดี๋ยววันนี้จะอาบน้ำพี่ฝนที่เราไม่ไหวแล้วพี่ฝนสกปรกมากเหม็น คือเหม็นฉี่อ่ะไม่ได้เหม็นอะไรเราก็ชอบฉี่ใส่ตัวเองไม่เข้าใจไม่ว่า <laughs> เหมือนเหมือนที่เขาว่าว่าคนแก่ ฉี่ไม่พ้นหัวไม่โป้งตีน <laughs> คนแก่ผู้ชายนะคะเวลาแก่ๆคนก็จะบอกว่า เนี่ยฉี่ไม่พ้นหัวไม่โป้งเท้าแล้วประมาณเนี้ยอืม อายาอายา อายาอายา มอน จะร้องเพื่ออะไรฮะ ร้องเพื่ออะไร อยากจะออกแต่มอนไม่ให้ออกเมื่อเช้าก็ เจอ อ่า ชาไทยเขาจะปล่อยชาไทยออกมาข้างนอกทุกวัน มานอนข้างนอกนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยปล่อยชาไทยกับกับปลาเผาอะนะทุกวันนะคะพี่มอนเขาจะปล่อยทุกวันทีนี้เนี่ย จริงๆแล้วเราก็บอกพี่มอนถ้ามันออกมาอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะบอกได้เลยนะว่า อ่า มันจะเป็นไอ้นี่ค่ะ มันจะเป็นไรนะ ให้ระวังเรื่องเป็นไรด้วย เพราะมันจะเป็นไรแน่นอน แม่อ้อมก็เลยบอกอย่างนี้นะ เพราะว่า มันนอนตามพื้นตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกให้เช็ดหูให้ทุกวัน บอกจะเช็ดหูยังไงบางทีอ่ะมันก็อยู่ตามผิวหนังเนาะ เออ ต้องหยดยานะ เพราะว่าปล่อยออกไปเล่นแบบนั้น ชาไทยจะไปกิ้งเกือกตลอดค่ะ พูดง่ายๆ ไปนอนกิ้งเกือกข้างนอกตลอด เขาจะปล่อยชาไทยตลอด ลูกสาวแม่น่ารักมากย่าหยาเนี่ย เอากรงนู้นแม่ไม่ได้ไปถ่ายเพราะแม่อ้อมนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะกำลังเก็บเอออยู่ เพราะว่า วันนี้ทำงานช้าพอดีเมื่อเช้าแม่อ้อมรับออเดอร์งานผ้าก็เลยช้าไปหน่อย เพราะว่าวันนี้ให้ลูกน้องไปวางบิลด้วย มันก็เลยต้องทำงานอย่างอื่นด้วย อย่างที่บอกอะค่ะ เราต้องทำงานแม่อ้อมทำงานพอเยอะพอสมควรแหละ ก็เลยทำให้ ไม่ค่อยมีเวลาทำ YouTube อ้อแม่อ้อมจะบอก เอฟ ซี ทุกทุกท่านว่า เออรบกวนช่วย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 ลองลองลองให้แม่อ้อมหน่อยนะคะว่า อ่า คือในในในช่องเนี่ยแม่อ้อมเห็นมันเขียนไว้ว่าแม่อ้อมเข้าไปดูนะ มันเขียนไว้ว่า อ่าแม่อ้อมอ่ะภายในหนึ่งปีเนี่ยแม่อ้อมทำได้สามพันสองร้อยสิบสองชั่วโมง เงื่อนไขก็คือสี่พันชั่วโมงใช่ไหมคะสี่พันชั่วโมงทีนี้เนี่ย อ่า มันบอกว่ามันก็จะมีตรงข้างล่างว่าให้คลิกว่าสมัครใหม่ ตอนนี้มันได้สามพันสองร้อยสิบสองชั่วโมงอยู่นะคะ มันยังขาดอยู่อีกแปด แปดร้อยชั่วโมงอาตีสักแปดร้อยชั่วโมง ถ้ายังไงอ่ะช่วยดูคลิปแม่อ้อมให้หน่อยก็คือเปิดทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ ลองทดลองดูที่ว่าถ้าครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วมันจะให้แม่อ้อมสมัครใหม่ไหม เพราะว่าจริงๆเงินแม่อ้อมก็ยังค้างอยู่ในนั้นนะ อ่ะแล้วแม่อ้อมรบกวน เอฟ ซี ทุกๆท่านหน่อยนะคะว่าช่วยเปิดทิ้งไปก็ได้ <laughs> หลายๆรอบหน่อยเผื่อมันจะได้ช่วยชั่วโมงแม่อ้อมขึ้นมาบ้างว่าเออให้มันครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วให้มันเข้าเกณฑ์ไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วดูซิว่าอ่าแม่อ้อมจะเข้าไป อ่าเป็น partner ใหม่มันได้ไหมนะคะแม่อ้อมรบกวนนิดนึงขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ